นายอำเภอตะกั่วป่านะคะนำกำลังเจ้าหน้าที่อสค่ะ ปิดล้อมจับกลุ่มชาวโรฮิงญาที่หลบหนีเข้าเมืองได้ เจ็ดสิบสอง คนนะคะ พบว่าแต่ละคนก็มีสภาพอิดโรยค่ะ
ค่ะ
สอบถามแล้วนะคะเขาบอกว่าเขาไม่ได้รับประทานอาหารมากว่า สาม วันแล้วค่ะ โดยจุดที่เจ้าหน้าที่เข้าปิดล้อมจับกลุ่มนะคะ คือบริเวณพื้นที่ป่าละเมาะ บ้านบางใหญ่หมู่ที่ สี่ ตำบลบางนายศรี อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา หลังจากทางอำเภอนะคะ ได้รับแจ้งจากสายข่าวว่ามีนายหน้าที่เป็นคนไทยค่ะ พาชาวโรฮิงญามาหลบซ่อนตัวในจุดดังกล่าว ซึ่งชาวโรฮิงญาที่พบทั้ง เจ็ดสิบสอง คน ต่างอยู่ในสภาพอิดโรย เนื่องจากไม่ได้รับประทานอาหารมากว่า สาม วันแล้วถามนะคะเขาบอกว่าเขาอาศัยกินยอดอ่อนของต้นสับปะรดแล้วก็ใบย่านางเท่านั้น ในจำนวนนี้ค่ะพบว่ามีหนึ่งคนอาการสาหัส ร่างกายอ่อนเพลียมาก ส่วนที่เหลือมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย มีแผลถลอกตามร่างกายแล้วก็ที่ฝ่าเท้าค่ะ สอบถามเพิ่มเติมด้วยนะคะ ชาวโรฮิงญาเหล่านี้ค่ะ เขาก็ให้การว่าหลังทางการได้เข้าจับกุมชาวโรฮิงญาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาก็มีนายหน้าคนไทยค่ะ บังคับให้ชาวโรฮิงญาที่เหลือจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน ให้ว่ายน้ำหนีไปยังแคมป์ชั่วคราวอีกแห่งหนึ่ง หลายคนนะคะที่เขาว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยก็จมน้ำหายสาบสูญไป ส่วนที่ว่ายน้ำเป็นค่ะ เขาก็ว่ายลัดเลาะไปตามคลองที่มีป่าโกงกาง แล้วก็จะมีเรือประมงมารอรับขึ้นฝั่ง แล้วก็มาหลบที่ป่าละเมาะที่บ้านบางใหญ่ กระทั่งถูกจับนะคะโดยมีรายงานว่ามีชาวโรฮิงญาอีก เจ็ดสิบ คนค่ะ ถูกนายหน้าพาหลบหนีไปทางเรือตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ สิบสอง ตุลาคม ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ เรื่องนี้ก็ต้องให้ความสำคัญนะคะเนื่องจากนายกรัฐมนตรีก็ย้ำนะคะว่าเราจะต้องดำเนินการเรื่องของแรงงานเพื่อนบ้านรวมไปถึงการค้าแรงงานมนุษย์นี้ให้เด็ดขาดด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ